นิสสัน จี ที อาร์ NISMO GT3 สวยแบบนี้ของมันต้องมีนะครับ สวัสดีครับคุณผู้ชม กลับมาพบกันอีกครั้งกับคลิปรีวิวรถเหล็ก คลิปนี้ขอนำเสนอ Nissan GT-R NISMO GT3 จาก Majorette นี่นะครับเป็น Nissan GTR ตัวใหม่ครับ ประจำเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม มาในซีรีส์ของ Racing Car อยู่ในแพ็คสีส้มนะครับ แพ็คสีส้มและมีการ์ดครับ นี่ครับ ตัวรถครับ สวยงามครับ มองจากด้านนอกครับ ครับ มาดูด้านหลังนะครับ ครับ บี เค หนึ่งศูนย์ศูนย์แปดสองศูนย์ ครับ เป็นรถใหม่ปี สองศูนย์ เลยนะครับ นะครับ Majorette Racing Series สอง คละแบบ จัดจำหน่ายโดย Simba Toy ประเทศไทยจำกัด ครับ ด้านหน้าครับเห็นไหมครับ แค่มองข้างนอกก็สวยแล้วนะครับ รุ่นนี้ต้องยอมรับว่าสวยจริงๆ เดี๋ยวเราไปแกะดูข้างในกันเลยนะครับ นี่นะครับ เมื่อแกะออกมาแล้วก็จะเป็นแบบนี้ครับ นี่ครับ ตัวรถมาพร้อมกับแพ็กเกจที่มีการ์ดนะครับ นะครับ การ์ดก็จะบอกเลยครับ Nissan GTR NISMO GT3 ด้านหลังนะครับ ครับ รายละเอียดของตัวรถครับ นะครับ มีรายละเอียดต่างๆ แจ้งไว้นะครับ ส่วนใหญ่นักสะสมก็จะชอบแพ็กเกจที่มีการ์ดแบบนี้นะครับ แล้วก็เก็บหลายๆแบบนี้ก็สวยดีนะครับ ครับ ต่อไปเรามาดูตัวรถคันนี้เลยนะครับ นี่ครับ Nissan GTR NISMO GT3 ตัวรถครับ สวยงามนะครับ มาในรถสีขาวครับ ลายด้านข้างครับ ตรงประตูครับ GT3 สีแดงครับ ตรงนี้ก็เล่นเส้นสีแดงครับ แล้วก็ Nismo ข้างล่างก็เป็นอะไรครับนะครับ Moto ครับ แล้วก็อะไรครับ อาร์ เอ วี เอส ครับ ส่วนล้อครับเป็นล้อลาย Majorette ครับ ด้านหลังครับ ปีกหลังวิ่งหลังครับ Nismo เลยครับ ตัวนี้เล่นอะไรครับ ที่เติมน้ำมันหรือเปล่าครับ หรืออะไรครับ ตรงนี้เป็นช่องระบายลมนะครับ เหมือนของจริงนะครับ มาดูด้านหน้าครับ กระจังหน้า โลโก้เลยครับ Nismo แล้วก็ตัว R ครับ ของ Nissan GTR ครับ ไฟหน้าเป็นแบบพลาสติกใสฝังเข้าไปครับ กระโปรงหน้าสีขาวครับ เล่นลายเส้นสีแดงครับ แล้วก็ตรงนี้เป็นการเล่นไล่ระดับตามแบบของจริง เป๊ะๆเลยนะครับ กระจกเป็นกระจกใสครับ มี สกรีนคาดกระจกเลยครับ Nismo Nissan แล้วก็ Nismo ส่วนตรงนี้ครับ เป็นที่ปัดน้ำฝนนะครับ ก้านเดียวครับ ไม่ใช่ กระจกร้าวกระจกแตกอย่างที่คิดกันนะครับ ครับ ด้านหน้าครับนะ คาดสีแดงด้านล่างนะครับ สวยงามครับ ครับ รุ่นนี้ก็จะเปิดประตูได้เลยนะครับ ชอบมากเลยครับ รถที่เปิดประตูได้ครับ ข้างในเป็นไงครับ มีโลบาร์นะครับ สุดยอดรถแข่งนะครับ รายละเอียดข้างในครับ ที่จะเปิดประตูข้างใน ไฟท้ายครับ ด้านท้าย ไฟครับของจริงนี่ก็จะเป็น เหล็กเส้นเล็กๆไขว้ไปมานะครับ ถ้ามาทำตามของจริงนี่ตรงนี้ อาจจะหลุดง่ายครับ ผมว่าทำแบบนี้โอเคแล้วครับ ไฟท้ายเป็นแบบดวงกลมครับ แต้มสีครับ สี่ดวงครับ แล้วก็ Nismo GT3 แล้วก็ R อยู่ข้างล่างครับ ตรงนี้เป็นโลโก้ Nissan ครับ ครับ ดูด้านหลังครับ สวยงามครับ สวยงามมากๆครับรุ่นนี้ เป็นที่ต้องการของนักสะสมเป็นอย่างมากครับ ผมก็ตามหานานมากครับกว่าจะได้ ขนาด ว่าอยู่ในกรุงเทพนะครับ อยู่ในเมืองหลวง อยู่ใจกลางเมืองนะครับ ยังได้ที่หลังเขาเลยนะครับ มาดูใต้ท้องรถครับ Nissan GT-R NISMO GT3 ครับ Made in Thailand รหัส บี เค ศูนย์ สาม ศูนย์ แปด สอง ศูนย์ ครับ สเกลหนึ่งต่อหกสิบสี่ครับ ครับ ตัวนี้สวยจริงๆครับ เข้ามาเติมเต็ม จี ที อาร์ ของผมนะครับ อยู่ข้างหลังครับ นี่ คือส่วนที่ผมมีนะครับ แต่ คันนี้จะเป็น แนวรถแข่งนะครับ สวยงาม ที่เหลือจะเป็นแบบ สีเรียบๆไม่มีลายครับ จะมีลายแค่ ตำรวจดูไบแค่นั้นเองครับ อันนี้ก็เป็น ลายคาดธรรมดาครับ ตัวนี้ก็ ต้องยอมรับเลยนะครับว่าสวยงามและเป็นที่ต้องการของนักสะสมเป็นอย่างมากครับ แล้วก็เห็น แวบๆว่าจะมีสีดำด้านออกมาด้วยครับ ไม่รู้ว่า ของจริงหรือว่าภาพหลอกครับ แล้วก็ รอคอยและติดตามกันต่อไป อันนี้มาลองเข็นรถแรงหน่อยครับ อ่า สุดยอดเลยครับ ครับ และนี่คือ Nissan GT-R NISMO GT3 จาก Majorette ก่อนจากกันไป ฝากกดติดตามและกดถูกใจ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ วันนี้ผมขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่คลิปต่อไป สวัสดีครับ